วันนี้ วันที่ สิบหก พฤศจิกายน พ้นหน้าฝนแล้ว ก็มาตัดหญ้ากันสักหน่อยมันขึ้นสูง เพียงแต่ว่า มันคลุมมันคลุมรากมากเลยทุกคน มันคลุมรากเลย มันคลุมรากปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องใช้วิธีเอาเคียวเนี่ย เอาเคียวเนี่ยแหวกเพื่อให้เห็นโคนมันอะ เพื่อเห็นโคนเนี่ยต้องแหวกให้เธอ เนี่ยทุกคน เนี่ยแหวกแหวกแหวกเห็นไหม แหวก เนี่ยแหวกออกมาแบบเนี้ย แหวกออกมาแบบเนี้ยให้เห็นโคนมัน เพราะว่าเนี่ย มันจะคุมโคนเลยทุกคนดูนะ เนี่ยเราก็ต้องต้องแหวก เอาเคียวเข้าไป ให้เราเห็นโคน เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมจะต้องเป็นแบบนั้นเวลาเวลาเราตัดหญ้านะเนี่ยเนี่ย มันจะคุมแบบเนี้ย ตรงนี้เนี่ยคือ คือเป็นต้น ตรงนี้มันจะเป็นต้น ต้นมะกรูดมะนาวนะ ทุกคนเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ไม่เห็นเลย ดูซิมันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนดูตรงไหน ดู หญ้ามันคุมอะทุกคน ดูสิ อยู่ตรงไหนนี่เห็นใบมันอยู่เนี่ย เห็นใบมันขึ้นแล้ว นี่เราก็ต้องแหวกให้เห็นโคนทุกคน ถ้าเกิดเราแหวกไม่เห็นโคนเนี่ยมันมันพลาด มันพลาด มันพลาด พลาดคืออะไรนี่ไงที่ที่เกิดมาแล้วเนี่ย มันพลาดก็คือ ใบเนี่ย ใบมีดตัดหญ้ามันก็จะตัดเนี่ยอันนี้ก็ตัดเกือบขาด เมื่อเกือบขาดก็เลยต้องเอา ผ้าเนี่ยล็อกไว้ ก็เป็นเหตุให้เราจะต้อง สางใช้เคียวเนี่ยสาง เพื่อให้เห็น ให้เห็นว่าโคนมันอยู่ตรงไหน เวลาเราตัดเราจะได้ ไม่โดนโคนมันไง ดูสิเราเห็นยอดมันละ โคนอยู่ตรงไหน นี่ คือปล่อย ช่วงหน้าฝนไม่ไม่เท่าไหร่นะทุกคน แต่ก็หญ้ามันขึ้นเร็วนะเนี่ยเห็นไหม เห็นโคนแล้วเห็นโคนแล้ว เราก็ต้อง สาง สางโคนเพื่อจะเอาใบ ใบมีดตัดหญ้าลง เฮ้ยทางนี้ไม่เห็นเลย มืดเลยจะเป็นแบบนี้ มันจะต้องทำงานสองครั้ง ครั้งนี้ก็คือ แหวกให้เห็นโคน แหวกให้เห็นโคน เพื่อ อุตส่าห์เลี้ยงมาเป็นปีโดน ใบมีดคมๆไปครั้งเดียวอะ หมดเลยเลี้ยงมาเป็นปีทุกคน เนี่ยอย่างนี้พอได้แล้ว อย่างนี้พอได้แล้วทุกคน เนี่ยพอได้แล้ว พอได้แล้ว ทำให้มัน ไม่ได้ทิ้งนะทุกคน เพียงแต่ว่าแป๊บเดียวเองอะ่ะ มันก็มาแหละอันนี้ อันนี้เพิ่งลุยไปข้างหนึ่ง ทางนี้เตียนแล้ว แต่อีกด้านหนึ่งก็ใช้ได้แล้วทุกคน อ่ะลองดู เล่าสู่กันฟังนะ เดี๋ยวจะตัดต่อแล้ว แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวก็ดูกันต่อ วันนี้ได้ประมาณร้อยตารางวาทุกคน อันนี้ต้นตาล ให้มันขึ้นทดแทนต้นเดิมสองต้น นี่คือมังคุด ปลูกมาแล้วห้าปีย่างหกปีนะทุกคน อันนี้ที่รอด ตายบ้างรอดบ้าง ว่ากันไป วันนี้ได้ประมาณร้อยตารางวา ดินยังไม่แห้งนะทุกคนยังมีความชุ่มชื้นอยู่ อันนี้ก็มังคุด ลงแรงเป็นหลักทุกคน ลงแรงเป็นหลัก ทำสม่ำเสมอ เราไม่ได้มีงาน งานทำสวนทำนาอย่างเดียวเนาะ ก็มีหลายอย่างจิปาถะแต่ก็ วางแผนเป็นระเบียบอะทุกคน เที่ยวก็เที่ยวทำงานก็ทำงาน อืม แปลงนี้ประมาณสามร้อยตารางวา วันนี้ได้ประมาณร้อยตารางวา พรุ่งนี้มาต่อ มาต่ออีกสองวันคงเสร็จ วันละประมาณร้อยตารางวา โอเคนะทุกคน วันนี้จากลาไปก่อน ส่งข่าวส่งคราวส่งข่าวส่งข่าว แค่ <laughs> นี้ก่อนนะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ